ต้องดูเดี๋ยวประกาศกรมอุตุเขาประกาศน้ำขึ้นน้ำลงนะ
ปาเก็ตท่วมยัง ปาเก็ตท่วมยัง
น่าจะเหลือ
สามสี่เอาโดดให้สูงดิ
ไม่เหลือแล้ว
บ้านไอ้อ้ำ
ท่วมตลอด
สูงกว่านี้
บ้านไอ้อ้ำนี่มิดมิดหมดแล้ว ไม่ไม่เห็นดินแล้วอะ
สูงไป
ท่วมไปทุกปี
เออ หมอแฮนก็ไม่ได้สูดด้วย แล้วโดด มันทำเหมือน
จะเก่ง
มันทำเหมือนง่ายนะพี่
จะเก่งในวันก็ต้อง
เออ
นั่นแหละเฟรมมึงถึงได้พังอ่ะ
เก่งไป เก่งไปกูคว่ำเลยจัดทำไม่ได้ น้องครับจักรยานต้องหันอีกด้านนึงครับไม่ได้ปั่นอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวตำรวจจับเลยหาทำ
เออ กระจกมองข้างไปใส่ตำรวจจับแน่รออยู่ แต่ปั่นไม่เป็นนะต้องใส่ล้อข้าง
จับบันไดจับบันไดเออไปจับบันได
เอาปากข้าบอกปากข้าบอก
<laughs>
วันไหน
คายาคายา
วันไหนเขามา